สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังออกมาข้างนอกนะคะ กำลังจะไปหาหาร้านฝรั่ง <laughs> ร้านร้านขายอาหารของฝรั่งอะค่ะ เดินมาไม่รู้วันนี้จะร้อน อยู่เราอยู่ชั้นใต้ดินมันหนาวไงออกมาวิร้อนอะร้อนมากนะวันนี้ เดินทั้งเมืองเนี่ย มาเอ่อพูดว่าไงดี มาทั้งเมืองเนี่ยเพิ่งเห็นบ้านหลังเนี้ยสวย เนี่ยสวยมากเลยนะหลังเนี้ย แพงนะเนี่ยหลังเนี้ย ไม่กล้าส่องเขา <laughs> ไม่กล้าเขาส่องเขามาก <laughs> ให้ดูแค่นี้ <laughs> มันแตกต่างจากหลังอื่นไง เพราะว่าบ้านเมืองนี้ ไม่ค่อยสวยเหมือนแบบบางเมืองนะ อืม แต่ว่าแต่ว่าถามว่า community เขาอะดูดูดีมี park เยอะ เดินถึงกันได้นะนี่เดินมานี่ผ่านมานี่สามประมาณเกือบสี่ park แล้วมั้งเนี่ย เจอนี่อีก park นึงข้างหน้านี่ park เยอะมาก เมืองนี้คนเยอะอยู่เยอะด้วย ชุมชนหนาแน่น สาธารณูปโภคเขาค่อนข้างดีนะเมืองนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูแผนที่กันไปถึงไหนแล้วเนี่ยหกสิบเมตร turn left Millennium Drive <laughs> จะหลงไหมเนี่ย หลงไม่หลงเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวกลับมาส่องบ้านหลังนั้นให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ขัดอัดให้ดูเล่นๆก่อนนะเพื่อนๆแดดร้อนมากวันนี้ เราอยู่พักเราพักอยู่ห้องใต้ดินไง เราก็เลยไม่รู้ว่ามัน ข้างนอกมันร้อน ข้างในนั้นน่ะหนาวมาก อืม แล้วเนี่ยเอาผ้าเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ
Take a left on Millennium Drive, then in four hundred meters, take a left on Parsons Creek Drive.
โอเค บอกเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราไปก่อนนะ หาทางข้ามถนนก่อน เขาบอกว่าร้อนมากเพื่อนๆ <laughs> เพิ่งจะเคยเห็นแคนาดาร้อนจริงๆก็วันนี้แหละค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ไม่มีต้นไม้ข้างทางเลยให้เราได้พักพิง <laughs> ก็เดินมาตอนช่วงแบบว่ากลางวันพอดีเลยนะคะเนี่ย ประมาณเที่ยงเลยนะเนี่ย <laughs> ดีว่าเอาหมวกมา หมวกคู่ใจ Thaila Thaila ดู Thaila หน่อย ยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานยิ้มยิ้มยิ้ม โอ้อร่อยเหรอลูกน้ำอ่ะ ชื่นใจไหม ชื่นใจนะ ไปต่อแล้วเพื่อนๆไปต่อไปต่อ อ๋อเพื่อนๆบอกว่าอีกสามร้อยเมตรจะถึงแล้วนะคะ เอ่อร้านร้านขายอาหารของฝรั่ง ชื่อ Independence เชื่อไหมเพื่อนๆตอนเนี้ย เราได้กิน อาหารไทยอีกแล้ว อาหารไทยวันนี้เป็นผัดพริกแกงนะคะ วันก่อนนี้ได้กินผัดกะเพรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอ take a left สองร้อยสี่สิบเมตรนี่มันแค่ไหนเนาะ <laughs> ลงไม่ลงเดี๋ยวก็รู้ เดินมา ไกลเหมือนกันนะถ้าเดินไกลนะ หมู่บ้านเขาน่าอยู่นะเพื่อนๆ แบบว่ามันจะแบบว่า สงบมากเนาะ ขนาดมีคน อยู่ทุกหลังนะคะยังสงบมากเลยนะคะ สมคำเล่าสมคำร่ำล่ำลือจริงๆนะคะว่าแคนาดาเป็นแบบว่าประเทศที่สงบมาก ดูดิหมู่บ้านนี่เยอะมากเลยนะ ร้อยเจ็ดสิบเมตร turn left เจอแล้วเพื่อนๆ ใช่ไหมอยู่ตรงนู้นเห็นป้ายแดงๆ หมู่บ้านเขาน่าอยู่ค่ะเพื่อนๆแถวนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์หมดเลยนะ สังเกตดูแต่ว่าที่เราเดินผ่านมาจะเป็นหมู่บ้านนะ อืม ร้อยสิบเมตร turn left <laughs> นี่ไงเจอแล้วแท็กซี่เดี๋ยวเหมาแท็กซี่กลับบ้านแล้วกัน <laughs> จอดอยู่นี่ไง <laughs> ซันแท็กซี่ นี่แท็กซี่ แถวนี้แท็กซี่หลายคันสองคันแล้วนี่อีกคันนึง อ๋อมันคงจะเป็นแบบว่าที่จอดรถสำหรับอพาร์ตเมนต์นี้ละมั้ง ตรงข้ามกัน แถวนี้อพาร์ตเมนต์เยอะ ได้กินอาหารไทยอีกแล้ว จริงๆนะไม่โกหก ว่าควรจะข้ามตรงไหนดีเนี่ย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆนั่นละมั้ง น่าจะเป็นตรงนั้นนะคะนั่นแหละค่ะ Independent นะคะ ร้านนั้นแหละค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ Independent ดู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 แตงโม มาจากเม็กซิโกนะคะ อ๋อ มาจาก ยู เอส เอ หรือเม็กซิโกนะคะ เจ็ดเก้าเก้า ลูกใหญ่ไหม เราเราคงไม่ซื้อหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่รู้จะกลับยังไง คงจะหนักมาก ถ้าจะถึงบ้านนี่คงจะหนักนะคะ <laughs> ได้แล้ว กินน้ำไปเกือบหมดขวดแล้วเนี่ย ครึ่งขวดแล้วมั้งเนี่ย Independent โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาถึงแล้ว Independence นะคะ ร้านฝรั่งค่ะ ดูราคาข้าวโพดวันนี้ลดราคานะคะ สองจุดเก้าเก้า ค่ะ แต่ว่าดอกมันเล็กไปหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะไม่สดนะคะ เราก็จะไม่เอานะคะ <laughs> Cucumber นะคะ อันนี้แตงกวาฝรั่งนะคะ สามจุดเก้าเก้า นะคะ สามดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ Product จากไหนเนี่ย English Cucumbers นะคะ อันนี้ Product of Canada นะคะ สามจุดเก้าเก้า ก็ตีสักสี่ดอลลาร์นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็เท่าไหร่อะ ประมาณร้อยกับสี่บาทเนาะ ประมาณร้อยหนึ่งอะ ตีสักร้อยหนึ่ง ใส่สามลูกร้อยหนึ่งเท่าไหร่อะเพื่อนๆ คิดให้หน่อย <laughs> คิดไม่ออก อันนี้ก็ Product of Canada นะคะ เป็น tomato เอ้ย potato นะคะ potato นะคะ ไม่ใช่ tomato tomato มันมะเขือเทศ สับกันประจำเลยเรานี่ อันนี้ลูกลูกอะไรนะ เดี๋ยว พีชค่ะ อันนี้ลูกพีชนะคะ กล่องละสี่ดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ มาจากไหนไม่รู้ อ๋อ แคนาดา แคนาดา อันนี้ลูกนี้เราไม่ชอบนะ เราว่ามันไม่อร่อย <laughs> เราว่าไม่อร่อย ไม่ ไม่ เราไม่ ไม่ใช่ของโปรดเรา อันนี้ลดราคาหรือเปล่าเนี่ย ไม่แพงนะเนี่ย โอ้ย แต่ก็แพงอยู่นะ สี่ลูก เกือบสามดอลลาร์นะคะ ร้านนี้ฮารุฮาราอยู่นะ เป็นระเบียบเรียบร้อย โอ้โอ อะโวคาโดแพงค่ะที่เนี่ย ดูสิ Buy two or more สองดอลลาร์นะคะ ซื้อสอง สอง สองอันหรือขึ้นมากกว่าสองก็จะได้ราคาลูกละสองดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าซื้อ ลูกเดียวประมาณนั้นน่ะ less than หนึ่ง เอ้ย less than two ก็สองดอลลาร์สิบเก้าเซนต์นะคะ คูณเอา คูณได้ยี่สิบหกก็ ยี่สิบหกบาทเพื่อนๆ มันก็จะเป็นเงินไทย แพงนะที่นี่ ของแพง ไม่ถูกนะคะ สู้ Wallmart สู้ Super Store ไม่ได้ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ มันคล้ายๆลูกพีชแต่มันไม่ใช่นะ เขาเรียกอะอะพริคอตเราไม่เคยกินนะอันนี้ แต่เรารู้เลยว่าเราไม่ชอบ <laughs> สัมผัสได้ Avocado bag อันนี้จะถูกกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ามีห้าลูกนะ แต่ก็ยังถือว่าแพงสำหรับเราเกือบหกดอลลาร์นะคะ เม็กซิโกนะคะ papaya บาอันนี้มาจากบราซิลนะคะ มะละกอ หนึ่งลูกเกือบหกดอลลาร์ เขาไม่เปิดเพลงเราก็เลยได้ถ่ายนะ สตรอเบอรี่ เกือบหกดอลลาร์ จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาดูพวกปลานะคะ Thank you <laughs> มีคนชมชอบหมวกเราอีกแล้วสองคนแล้วนะเนี่ยฝรั่งชมเนี่ย <laughs> โอ้ยแพงอ่ะเพื่อนๆเกือบเจ็ดดอลลาร์เคยซื้อแค่ห้าห้าดอลลาร์กว่าๆนะ แพงอ่ะ หยิบไม่ลงเลยแต่ว่าผลไม้เขาสดนะค่อนข้างสด ดูฮารูฮาลามีให้เลือกเยอะด้วย แต่เราจะมาดูปลาค่ะดูนี่นี่มันอ่าไม่ใช่มะละกอพูดผิด ไม่กล้าพูดดังนะคะเพื่อนๆ <laughs> corn นะคะ อันนี้ห้าดอลอ่าห้าดอกสี่สี่ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าดอกเล็กมากเลย เล็กมากแต่ว่าสดนะสดอันนี้สดแต่ว่าไม่เอาหรอกมันแพง ดอกเล็กไปหน่อย หยิบไม่ลงเลยค่ะอาหารที่นี่ <laughs> ดูพริกดูพริกนี่นี่นี่เพื่อนๆจำได้ไหม จำพริกเมื่อวันก่อนได้ไหม ที่อ่า Super Store ที่เราให้ดูเมื่อวันก่อนนี้นะ ดูราคาที่นี่นะ Pepper Hot Pencil นะคะ สามเก้าเก้านะคะเกือบสี่ดอลลาร์นะคะเป็นไงล่ะ เราว่าขนาดเท่ากันเลยแหละ แต่เขาบอก Product of the Canada นะ ไม่รู้เขาปลูกได้เองไม่รู้แต่ว่าถือว่าแพง แพงนะสำหรับเราเราว่าแพงเราไม่ซื้อหรอกเชอะ อันนี้ลูกอะไร นี่ Ghost Pepper Ghost Pepper Ghost Pepper พริกผี Ghost มันก็ผีอะเนาะ พริกผี สงสัยจะเผ็ดมากเลยนะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นบอกราคา ไม่รู้ ไม่รู้ราคานะ กินนมไหมลูก มากับแม่ แม่ก็พาเดินมาตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะมาถึง เฮ้ย อันนี้มะเขืออะไรไม่เคยเห็น อันนี้คือ yellow zucchini นะคะ เขาบอกว่าไง zucchini yellow ไม่เคยเห็น เคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> เพื่อนๆเคยเห็นไหม เราไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็น ดูแล้วดูอีก เคยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เราเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่เคยเห็นมะเขือเหลือง ตื่นตาตื่นใจมาก ดีนะที่นี่เขาไม่เปิดเพลงเลยได้ถ่ายยาวเลย อุ้ยมีพริกอันนี้ด้วยอ่ะ อะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย Fresh Pepper Pepper Piment เท่าไหร่เนี่ย โอ้แพงอะค่ะ ดูสิ เจลาปาโน่ค่ะ เจลาปาโน่ มีนิดเดียวเองเกือบห้าดอลลาร์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร Pepper Hot Serrano นะคะ เกือบห้าดอลลาร์นะคะ สองอันเนี่ย <laughs> ไม่ซื้อค่ะ ไม่กล้าชิม เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่า ไปดูปลาดูอะไรดีกว่า มันอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่เคยมาสาขานี้ อันนี้รู้แล้วว่าทำไมมันถึงเงียบ ร้านนี้ทำไมถึงเงียบ ไม่ค่อยพลุกพล่าน มันแพง <laughs> เจอละ เจอของโปรดเราแล้ว <laughs> รู้ป่ะอะไรของโปรดเรา เซลามี่ hot salami ค่ะ ชอบมาก โหแพงค่ะ เคยซื้อแค่ประมาณห้าดอลลาร์นะคะ เอ๊ะ ราคามันอยู่ไหนกันแน่เนี่ยงงอ่ะ เออ ใช่เนี่ย hot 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 อันนี้คือ hot เกือบเจ็ดดอลลาร์นะ เราเคยซื้อแค่ห้าดอลลาร์เอง ที่นี่แพงอ่ะ ไม่กล้าซื้อกินเลยอ่ะ อดค่ะ อด อยากไป Wallmart อยากไปอ่า Super Store Excuse me ชอบกินพวกเนี้ย แต่มันแพงอ่ะ อุ้ยนี่เซลล์อันนี้เซลล์ ไม่เอาอะมันเป็นแฮมไม่ชอบ ไม่ชอบแฮมเท่าไหร่ ชอบเซรามี่ ไปดีกว่า ไปหาอย่างอื่น เบเกอรี่ทั้งหลายแหละ ใส่ใส่ตู้สวยงามใช่ ขนมปัง ขนมปัง Meat and Fish อยู่ตรงโน้นโน่นค่ะ พาเที่ยวพาเที่ยวเพื่อนๆวันนี้พาเที่ยว <laughs> วันนี้ได้ถ่ายเพราะว่าเขาเปิดเพลงแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ดังมากไอ้นี่ลูกอะไรลูกอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นอีกแล้ว สปาเกตตี้สควอช มันคือลูกอะไรอ่ะ ตระกูลเดียวกับเอ่อฟักทองอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ไม่เคยกินลูกแบบนี้นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะ ไม่เคยกิน สควอชเขาบอกว่าสควอชสปาเกตตีสควอชมันมีหลายแบบนะ อันนี้เขาก็เรียกสควอชนะ อันนี้เขาก็เรียกสควอชนะคะ แต่ว่าคนละชื่อคาบ็อกชาอะไรไม่รู้คาโบชา อันนี้ก็คือสควอชสควอชของเขา อืม ไปไหนดี โอ้คนไปดู fish กัน ไปดู meat กันนะคะ อืมแป้ง อ๋อ แป้งทาโก้มั้ง เรียกถูก ใช่มั้ง พิซซ่าด้วย มีแป้งพิซซ่าด้วย อันนี้เราไม่กิน โอ้ มีหอยดอน เออ หอย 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 หอยนางรม oyster ตัวละหนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ตกตัวละประมาณห้าสิบบาทเนาะ ตัวแบบเล็กๆเงี้ย เราชอบกินตัวเล็กๆแบบนี้อร่อยนะ เคยอยู่เมือง Thaila กินของฝรั่งเศสอร่อยมากเลยนะ ตัวแบบเนี้ย นี่ไง lobster เห็นไหมเพื่อนๆเห็น lobster ไหม Frozen Lobster Tail ตัวละแปดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ วันนี้ที่นี่ ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกเท่าไหร่ เก้าเท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่ได้ถึงกับแพงมากนะ แต่ว่าถูก แต่ว่าที่นี่จะแพงกว่าเมื่อวันก่อนนะ ที่นั่น อันนั้นเราซื้อที่ Super Store นะคะ อันนี้มันชื่อร้าน Independence นะคะ Independence มันก็เลยแบบว่าราคาไม่เหมือนกันนะ แล้วเนี่ย วันก่อนเราซื้อเนี่ย ประมาณครึ่งราคาเองนะ ที่เขาลดราคา เออ มันไม่ ราคาไม่เท่ากันนะคะ แต่ละที่แต่ละวันไม่เท่ากันค่ะ อืม วันนี้แพงอ่ะ ที่นี่แพง แต่ว่าก็ถือว่า ถ้าเทียบกับ มันก็ยังไม่ถึงกับแพงมากนะ อืม แซลมอน แซลมอนอยู่ไหน Atlantic Salmon นะคะ กิโลละยี่สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบแปดเซนต์ตกโลละยี่สิบสองดอลลาร์เหรอ เหมือนจะไม่แพงมาก เขาบอก เค จี นะใช่เนาะ โลละยี่สิบสองดอลลาร์นะประมาณ มีอะไรถูกๆบ้างเนี่ย มีอะไรถูกๆบ้างเนี่ย ทูน่า นี่มันนี่ตระกูลปลาหมดเลยนะ ที่ปลาที่นี่น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆปลาสดสดสดมากเลยนะ สัมผัสได้ สัมผัสได้ด้วยตา <laughs> ปลาอะไรดีวะเรา สิบสอง เห็นมีปลานี้ถูกสุดละ อืม
Oh, baby.
คน
Oh, baby.
ซื้อไม่ถูกเลย เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ได้ละ Got a friend <laughs> เด็กได้เขาอยากคุยกับ Thaila หยุดดู Thaila อย่างเลย น่ารักน่ารัก <gasps> นี่ไง lobster ดูราคาค่ะเพื่อนๆ แต่แพงกว่าวันก่อนนะ แต่นี่เขาเขาไซส์ใหญ่กว่าค่ะ แปดจุดเก้าเก้า นะคะ ลดไปดอลลาร์เดียว ก็ลดไม่เยอะนะ Lobster Trail Frozen Frozen Lobster Trail อันนี้ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ หรือเปล่า นี่มีสองราคาล่ะ แต่ขึ้นป้ายไว้ว่าลดราคานะ อ๋อ ใช่ใช่มีสองราคาค่ะ มี เก้าจุดเก้าเก้า กับ แปดจุดเก้าเก้า นะคะ แต่ว่า Super Store ถูกกว่าค่ะ ต้องไปซื้อที่นู่น คิดว่านะ ปลา fillet Two for eleven อันนี้ถูกแล้วเนี่ย อันนี้ smoked salmon สิบดอลลาร์ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพอดีคนมันเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้างานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ